ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2566 นะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีมังกรนะฮะจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์เราจะเรียกว่าดาวตัวตนนะครับศัพท์โหราเรียกว่าตนุนะตนุคือตัวเรา นะครับตัวเราเนี่ยนะฮะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเหตุในเรื่องของเดือนนั้นจะเจอเรื่องอะไรอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ยที่ผูกดวงมาด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะถึงจะเรียกว่าลัคนานะแต่ว่าราศีเกิดนี่ไม่เกี่ยวนะราศีเกิดเนี่ยเป็นที่นะครับสถิตอยู่ของดาวพระอาทิตย์นะครับในแต่ละเดือนนะไม่เกี่ยวนะของเราต้องผูกจากวันเดือนปีนะครับก็นะครับอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับถ้าดาวดีตั้งรับก็ให้คุณดาวไม่ดีตั้งรับก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับแน่นอนครับตนุเราไปอยู่ในเรือนไหนก็เหมือนทุกๆเดือนนะครับเพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยใช้เวลาโคจรถึง2ปีต่อ1ราศีนั่นก็หมายความว่าตนุเราไปอยู่ในเรือนของราศีกุมเขาเรียกไปอยู่ในเรือนกระดุมพระทีนี้ไอ้กระดุมพระเนี่ยไปเสวยฤกษ์ปรากฏว่าเสวยฤกษ์ของเทสาตีแล้วเทสาตีคือฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่ใช่ไหมนะครับนั่นหมายถึงว่าเงินของคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการเข้าหามีปฏิสัมพันธ์นะยืนอยู่เฉยๆยืนอยู่นิ่งๆนะเราจะไม่ได้นะเราต้องเสาะแสวงหาโอกาสต่างๆที่จะทำให้เราเกิดเงินเกิดทองแน่นอนครับการที่เงิน นะครับตัวเราไปสัมพันธ์การเงินนะครับนั่นก็หมายความว่าให้พัฒนาเรื่องของช่องทางในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆก็จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะอันนี้ก็นะครับถือว่าดีนะการที่ตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องการเงินเราจะสนใจเรื่องนี้เรื่องรายได้หาเงินหาทองอะไรประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าดีนะครับแล้วก็ตอนนี้ดาวไม่เดินถอยหลังแล้วนะก็ถือว่าให้คุณ กับดวงชะตามากๆเลยนะก็ยินดีกับชาวราศีมังกรด้วยนะครับถ้าเราไม่ได้มีดาวพระเสาร์เป็นการกินี นะครับนะการเงินจะดีและเราในพื้นดวงเดิมนะถ้าดาวพระเสาร์ไม่ไปสัมพันธ์ดาวศัตรูเช่นดาวอังคารดาวอาทิตย์นะครับดาวศุกร์อะไรประมาณนี้นะครับก็จะค่อนข้างจะเฮงนะครับค่อนข้างจะเฮงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ เรามาดูกันต่อนะ ดาวพระอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพมรณะนะ มรณะเนี่ยแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับแน่นอนครับในช่วงของวันที่1ไปจนถึงวันที่16เนี่ยดาวพระอาทิตย์เราสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับเราเรียกว่ามรณะไปลาภะ มรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ นะครับลาภะก็แปลว่าโชคลาภนะครับบางครั้งก็ได้ทุกขลาภก็มี นะครับนั่นหมายถึงว่าสูญเสียก่อนแล้วได้เป็นลาภผลนะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกมรดกบางคนก็ได้นะครับหรือได้เงินเกี่ยวเรื่องของสินไหมทดแทนได้เงินที่เกี่ยวเรื่องของความเสียหายเกิดจากความ เสียใจได้เงินเยียวยาอะไรเงี้ยนะเพราะมาจากมรณะทำให้เกิดโชคลาภนะครับหรือบางคนเนี่ยมรณะลาภะแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับถูกคนเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์ถูกคนหักหลังนะครับถูกคนเล่นแร่แปรธาตุอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะก็ถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับนะเกี่ยวเรื่องของลาภผลเพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะส่ง ลงทุนนะครับหรือเสี่ยงโชคหรืออะไรยังไงนะครับก็ต้องอย่าเล่นจนเกินไปนะเอาแค่หอมปากหอมคอพอนะครับแน่นอนครับมรณะไปลาภะก็ขอให้นึกเสมอว่าเรามีเกณฑ์เสียหายนะครับในเรื่องของรายได้หรือโอกาสต่างๆนะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำอะไรยังไงก็นะครับให้รอบคอบจะดีกว่านะครับนะดาวพระอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีพิจิก 1-3 ดีเข้าราชาฤกษ์นะครับ 4-16 เข้าสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นะครับนักบวชฤกษ์นิ่งฤกษ์ใจดีนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเลยไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวกับลาภผลเลยจะเป็นในวันที่ 10 ถึงวันที่ 13 เราจะเข้านวางพิษสุนัขนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับพิษสุนัขเป็นเรื่องของการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันนะฮะจุดที่คุณก็จะเป็นในวันที่ 14 จนถึงวันที่ 16 เราจะเข้านวางผูกเอกคุ้มโทษคุ้มภัยนะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าปังปุริเยอยู่นะแต่มาจากภพเรือนที่ไม่ค่อยดีก็ นะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อหลังจากนั้นดาวพระอาทิตย์นะครับก็จะทำการยกย้ายราศีเข้าไปในราศีธนูนะครับในวันที่ 17 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 เวลาตี 3:47 นาที นะครับดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศถ้าในพื้นดวงไม่มีดาวอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับในพื้นดวงกำเนิดว่างๆนะครับก็เขาเรียกภพเสียอยู่ในเรือนภพเสียได้เช่นมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจไปอยู่ในเรือนวินาศก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจไม่มีความเศร้าโศกเสียใจหมดไปความวินาศไม่ถึงตัวแต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมเรามีดาวนะครับตั้งรับอยู่ความมรณะก็ยังทนถึงดาวแต่ไม่ถึงภพนะถึงดาวเช่นเรามีดาว เจ้าเรือนการเงินเช่นราหูตั้งรับนะก็จะมีปัญหาเรื่องของการเงินเป็นต้นยกตัวอย่างนะครับหรือเราในพื้นดวงมีดาวเจ้าเรือน พระจันทร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองอยู่ในเรือนวินาศพอดาวมรณะมาก็เศร้าโศกเสียใจเกี่ยวกับเรื่องคู่สัญญาอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่าง นะครับนะก็ต้องบอกว่าเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับไปตกอยู่ในเรือนของวินาศแล้วถ้าเป็นการกินี นะครับมันก็จะเศร้าโศกเสียใจกับความผิดหวังนะครับเพราะคำวินาศแปลว่าผิดหวังได้ล้มละลายขาดทุนนะครับหรือเสียหายในลักษณะต่างๆอันนี้ก็เป็นจุดที่เรานะครับต้องระมัดระวังนะครับนะเอาละนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะครับสถิตอยู่ในราศีธนูก็จะเป็นในวันที่ 17 จนถึงวันที่ 29 เสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับก็จะเป็นฤกษ์นะครับลำบากตอนต้นนะครับสบายตอนปลายนะครับหลังจากนั้นก็ ในวันที่30นะครับถึง31เนี่ยจะเสวยนะครับมหัทโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่26นะครับจนถึงวันที่29นะครับเราจะเข้านวางปลูกเอกนะครับนะช่วงนั้นก็นะเหมาะกับการเคลียร์ปัญหาต่างๆได้นะครับแต่ว่ามันเป็นแสดงผลในภพเสียเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับนะเอาละหลังจากนั้นนะครับเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะฮะดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุนะฮะพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ความอุ่นในบ้านความอุ่นในครอบครัวนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเรือนลาภะ ลาภะก็แปลว่าง่ายๆราบรื่นสะดวกโยธินนะครับโชคดีต่างๆแน่นอนครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่26ความโชคดียังเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรอยู่ นะครับเหตุผลก็เพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเกษตราธิบดี คำว่าเกษตรแปลว่ามั่นคง มั่นคงในเรื่องของอะไรมั่นคงในเรื่องของลาภผล นะครับในเรื่องของโอกาสนะครับดาวอังคารเป็นดาวขยันนั่นหมายถึงว่าถ้าเรายิ่งขยันเรายิ่งมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่แน่นอนครับเนื่องจากไปกุมกับดาวอาทิตย์ยังไงก็ต้องระมัดระวังเพราะดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนมรณะก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะเข้าไปสะสาง หรือเคลียร์กับเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการต่างๆนะครับเงินตกเบิกเงินสินไหมทดแทนเงินชดเชยอะไรประมาณนี้นะจะเป็นช่วงที่เราทำสำเร็จนะครับบางคนรอเงินนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาในลักษณะต่างๆช่วงนี้ชาวราศีมังกรสามารถทำได้ดีนะครับด้วยอิทธิพลของดาวอังคารนะครับที่เป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับพันธุนะครับแปลว่าบ้านรถที่ดินเนาะหลักทรัพย์ไปอยู่ในเรือนลาภะนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่สามารถที่จะเก็งกำไรเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะซื้อไม่ว่าจะขายนะไม่ว่าจะเก็งกำไรนะเพราะว่าพันธุเนี่ยแปลว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราด้วยนะครับแล้วอยู่ในเรือนลาภะมันก็ได้มาง่ายๆนะครับบางคนก็มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่นะครับมีเกณฑ์ที่คนเขาจะนะครับมีโปรโมชั่นนะครับที่ทำให้เย้ายวนนะทำให้เราเองอยากจะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไป นะครับพันธุลาภะบางทีได้ฟรีๆก็มีนะในกรณีที่ในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยเป็นคนที่โชคดีเรื่องนี้นะครับคุณก็จะมีเกณฑ์นะครับได้แนวๆนี้อยู่นะอันนี้ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับและเป็นเกษตรมั่นคงได้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะยกย้ายราศี นะครับดาวเจ้าเรือนลาภะไปตกวินาศนะอันนี้ตั้งแต่ วันที่ นะครับ27นะถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา 4:09 น.อันนี้ไม่ดีแล้ว นะครับก็คือดาวลาภะตกวินาศนะครับอันนี้ไม่สู้ดีแล้วก็ไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรละนะมีเกณฑ์ที่จะขาดทุนค่อนข้างจะสูงนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับพันธุวินาศนะครับเขาพันธุวินาศเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของครอบครัวในบ้านที่ทำงานเรื่องจุกจุกจิกจิกนะครับแล้วก็ของเสียของซ่อมนะครับจะเยอะนะครับแล้วก็จะมีความขัดแย้งนะและบางคนเองก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของคดีความอะไรต่างๆนะเพราะว่าคำว่าวินาศเนี่ยมันแปลว่ากักขังจองจำ นะครับแล้วก็พันธุไปวินาศเนี่ยบางครั้ง นะครับก็อาจจะมีความขัดแย้งนะครับเกี่ยวกับ หลักทรัพย์ต่างๆนะครับถูกคนเบียดเบียนในลักษณะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่วิถีชีวิตของแต่ละบุคคลนะครับนะเอาละนะครับดาวนะครับพระอังคารเนี่ยที่ตอนสถิตอยู่1ถึง26เนี่ยนะครับที่อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยนะครับนะ1ถึง7นี่เขาราชาฤกษ์เลยอันนี้ดี8ถึง26นี่สมโนนะครับฤกษ์กลางๆ4ถึง7นี่ดีทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะครับตอนที่เขาอยู่ในราศีธนูเนี่ยเสวยทริโทอย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่าฤกษ์ขอนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอลิในราศีเมถุนนะฮะอลินี่ก็แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีกันอันนี้ถือว่าดีนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงของเดือนนี้นะหลังจากที่ดาวพระพุธย้ายแล้วจะเฮงแน่นอนครับตอนที่ดาวเจ้าเรือนอลิอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะครับมันแปลว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคดีความนะครับหรือมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นมีศัตรูมีอะไรประมาณนี้ทำให้เครียดทำให้วิตกกังวลนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะยิ่งสุภะนะครับตกวินาศด้วยก็เกี่ยวเรื่องของคดีความเกี่ยวกับในเรื่องของยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเจอเล่นแร่แปรธาตุเจอคนไม่หวังดีในลักษณะต่างๆก็ถือว่าไม่ดีแต่หลังจากที่ยกย้ายราศีแล้วดี นะครับจะย้ายไปนะครับในวันที่7นะครับหลังจากวันที่7เนี่ยถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 13:18 น.เสวยสมโนฤกษ์ย้ายไปไหนนะครับดาวเจ้าเรือนอลิ นะครับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนราศีพิจิกนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในภพดีเรือนดี เขาเรียกว่าอลิลาภะ สังเกตนะอลิก็ลาภะ อาทิตย์นะครับก็ลาภะส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักทรัพย์เรื่องสินไหมทดแทนเรื่องคดีความเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะ เกี่ยวข้องกับพวกนี้เยอะนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่รักษาทรัพย์นะครับ ไม่ค่อยอยู่นะครับในกรณีที่เรามีดาวพระอาทิตย์หรือดาวพระพุธเป็นกาลกินีแต่อย่าลืมว่าอังคารเนี่ยจะช่วยเราได้เพราะตอนนี้ตอนที่อยู่ตรงนี้ นะครับท่านอยู่จนถึงวันที่26เลยนะก็ มันเคลียร์ปัญหาต่างๆแหละแต่มันเคลียร์สำเร็จนะครับเพราะว่าได้อังคารเนี่ยช่วยไว้นะก็ส่วนใหญ่นั่นแหละถ้าเกิดใครมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์สินไหมหรืออะไรยังไงที่มันรอเงินอะไรเงี้ยก็ลองไปเคลียร์ช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้อยู่นะครับอีกภพเรือนหนึ่งยิ่งยิ่งดีเลยเขาเรียกสุภะไปลาภะ สุภะลาภะตั้งแต่วันที่7เป็นต้นไปนะจะมีคนคอยช่วยเหลือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่จะไม่ขาดคนช่วยเหลือนะครับและยิ่งเป็นเรื่องของข้อกฎหมายถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเนี่ยช่วงนี้เราก็นะครับจะเข้าตาเลยนะสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้า นะครับลาภะก็แปลว่าสำเร็จราบรื่นง่ายๆนะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรนะครับจะชนะคดีความนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่นะครับประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแต่ก็เอาละมันอาจจะไม่ราบรื่นแต่มันก็สำเร็จนะครับด้วยอิทธิพลของดาวพระพุธ นะครับนะก็ดาวพระพุธเป็นดาวเอกสารนะให้เตรียมเกี่ยวเรื่องของเอกสารไว้ถ้าเอกสารของเราเนี่ยเข้าตานะครับถ้ายังไม่เข้าตาก็ไปแก้ให้มันเข้าตาซะนะครับมันก็จะประสบผลสำเร็จเหตุผลก็เพราะว่าดาวพุธเป็นดาวสื่อสารเป็นดาวกระดาษเป็นขีดเขียนแล้วมาจากภพดีเรือนดีเขาเรียกว่าภพสุภะแล้วมาอยู่ในเรือนลาภะย่อมสำเร็จแน่นอนนะครับนะครับก็คือถ้าเกี่ยวเรื่องของการขึ้นศาลก็ต้องดูสำนวนให้ดีๆนะครับว่าสำนวนเรา เข้าเป้าไหมนะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าเป้าเราก็ต้องแก้ไขนะแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายถูกนี่ก็มีโอกาสชนะแน่นอนนะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับ ดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีพิจิกก็ถือว่านะครับถอยหลังมาก็ให้คุณนะครับกับชาวราศีมังกรนะก็ยินดีด้วยนะครับต่อไปนะครับดาวพระฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคม คนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันคนหมู่มากนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีนะครับธนูนะเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับโลกส่วนตัวสูงอะไรประมาณนี้นะครับไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุได้ตำแหน่งราชาโชคได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ครบองค์เลยดาวพฤหัสนี่โดดเด่นที่สุดสำหรับชาวราศีมังกรนะถ้าเป็นทักษะที่ดีและไม่เจอดาวที่เป็นศัตรูหรือมาจากภพเรือนแย่ๆบอกได้เลยว่าดาวพฤหัสนะครับตรงนี้ทำให้ชาวราศีมังกรรอดพ้นทุกซีซั่นรอดพ้นทุกอย่างนะครับนะด้วยความถูกต้องด้วยความรู้ความสามารถด้วยหลักฐานด้วยข้อเท็จจริงอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ถือว่าให้คุณนะครับดาวเจ้าเรือนนะครับสหชาติไปพันธุก็คือจะได้กัลยาณมิตรนะครับก็จะสนิทสนมกับหัวหน้างานนะครับเจ้าของบริษัทนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับมีความเกรงใจต่อกันซึ่งกันนะครับนะก็คือด้วยดาวพฤหัสดาวคุณธรรม มันจะเป็นในเรื่องของมารยาทในการเข้าหาในลักษณะต่างๆนะแล้วถือว่าดาวพฤหัสให้คุณนะครับทำอะไรยังไงผมว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับนะค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรแต่ก็จะอยู่ในช่วง 1-26 นะเพราะตอนนั้นเนี่ยอังคารอยู่ตรงนี้ นะเขาเรียกว่าเป็นอนุเกษตร สลับเรือนนะไม่ใช่ ก็จะเป็นในลักษณะที่ดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ใน เรือนอังคารนะครับที่ดาวเข้มแข็งแต่จะเป็นอนุเกษตรสลับเรือนก็ต่อเมื่อดาวอังคารย้ายเข้าไป นะครับอยู่ในราศี ธนูในช่วงวันที่27นะก็ถือว่าดาวเข้มแข็งอยู่นะส่งผลให้ดาวนะครับอังคารเข้มแข็งพฤหัสเข้มแข็งแต่ทีนี้มันอยู่ในเรือนของภพไม่ดีนะครับมันก็เลยกลายว่าเราสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น นะครับนะให้มันผ่านพ้นไปได้อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยนะครับมีดาวพฤหัสบดี นะครับปีนี้เป็นกาลกินีจรนี่ยุ่งนิดนึงนะเพราะว่า เราจะเรียกว่าวินาศนะครับไปพันธุและเป็นแบบกาลกินี นะวินาศพันธุแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะหลักทรัพย์ถูกคนอื่นเบียดเบียนไม่มีความสุขที่บ้านไม่มีความสุขของที่ทำงานมี ปัญหาต่างๆเข้ามานะและที่สำคัญเป็นเรื่องอยุติธรรมนะครับเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่มันบางทีก็รับไม่ได้นะครับถ้าบางทีเรา มีพฤหัสเป็นการเล่นเราจะเจอคนที่นิสัยตรงข้ามกับนิสัยเราจริตเราทำให้เราเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงสุดขั้วก็ได้นะด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูดาวปัญญา นะครับแล้วก็เป็นดาวผู้มีความรู้พอเป็นกาลกินีพวกตรงข้ามเลยจะมีความรู้ก็ไม่มีความรู้ นะครับจะละเอียดรอบคอบก็ไม่ละเอียดรอบคอบจะเป็นคนดีมีศีลธรรมก็กลายเป็นคนที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นกาลกินีก็จะยุ่งยุ่งแต่ว่ามันจะหนักหรือเบาอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายอีกทีหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีดีแน่นอนนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับดาวพฤหัสที่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับถือว่าให้คุณกับชาวราศีมังกรแบบปังปุริเยเปปุริยังเลย นะดาวพฤหัสบดีนะครับก็ยังคงเสวยฤกษ์ดีอยู่มหัทธโนแห่งฤกษ์วันที่2ถึงสิ้นเดือนเลยเข้านวังปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าเฮงก็แสดงว่าดาวพฤหัสเนี่ยให้คุณนะก็คือจะให้คุณในเรื่องของสหชะการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่การติดต่อกันได้รับผลประโยชน์จากสังคมหรือคนหมู่มากนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไป ดาวพระราหูนะฮะ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะครับเราจะเรียกว่าภพรายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเราต้องยกให้พระราหูเพราะท่านนะครับคุมอาณาเขตเกี่ยวเรื่องของเงินสำหรับชาวราศีมังกร ไปอยู่ไหนไปอยู่ในราศีมีน นะเขาเรียกว่าการเงินอยู่ในเรื่องของสหชะที่แปลว่าสังคม นะครับคนหมู่มากก็แสดงว่านะครับการเงินเนี่ยจะเกิดกับในลักษณะของการเดินทางการเข้าหาการติดต่อการสื่อสาร นะครับเพราะสหชะเนี่ยมันแปลว่าการเดินทางระยะใกล้ด้วยนะรวมทั้งสื่อแอปพลิเคชันต่างๆสื่อโฆษณาต่างๆนะทำให้เกิดเงินเกิดโฆษณาหรือโปรโมชั่นต่างๆเพราะดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวลูกล่อลูกชนเป็นดาวพัฒนานะบางทีซื้อมาขายไปแบบตรงมาตรงไปตรงมาตรงไปเนี่ยบางทีกระตุ้นยอดขายไม่ได้ไงมันก็จะเป็นในเทคนิคซื้อ1แถม1ซื้อ2แถมนู่นแถมนี่แถมนั่นอะไรเงี้ยนะครับตามรายการทีวีต่างๆที่คอยขายของและมีการกระตุ้นยอดขายจะออกแนวประมาณนั้นแหละ นะครับเวลาพระราหู ไปอยู่ในเรือนสหชะนะก็ถือว่าบางทีเนี่ยเราค้าขายอะไรเนี่ยเราจะได้ สินค้าที่มันโดนใจของคนหมู่มากเขาเรียกว่าสินค้ายอดนิยม นะครับอะไรประมาณนี้จะทำให้ประสบผลสำเร็จดีนะครับก็คือตามเทรนตามกระแสนั่นแหละ นะครับจะดีนะดาวพระราหูก็ยังคงเสวยฤกษ์ดีนะครับเขาเรียกว่าฤกษ์นะครับสมโนแห่งฤกษ์นะครับเขาเรียกว่าฤกษ์นักบวชฤกษ์คนใจดีนะครับนะเอาล่ะต่อไปดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตเนี่ยท่านอยู่ในราศีพฤษภนะเขาเรียกว่าอยู่ในภพของปุตตะ ก็จะเป็นช่วงนะครับที่ชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป็นคนที่มีไอเดียมีจินตนาการที่ดี นะครับไอเดียดีจินตนาการดีคิดอะไรยังไงเนี่ยมันจะโลดแล่นพอสมควรนะก็ถือว่าอยู่ในจุดที่นะครับให้ดวงให้คุณนะให้คุณกับดวงชะตาแบบมากๆเลยอันนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมดีงามกันเลยทีเดียวนะครับนะหลังจากนั้นนะครับก็จะไปสถิตอยู่นะครับในราศีเมษ นะครับสิ้นเดือนเลยก็คือช่วง วันที่31เนาะ 10:46 น.นะครับก็อยู่ในภพเรือนที่ดีก็นะครับเวลาดาวพระเกตอยู่กับดาวพฤหัสเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางช่วยมากเลยอยู่ในภพพันธุเนี่ยให้สวดมนต์ไหว้พระนะครับอะไรประมาณนี้จะดีนะครับต่อไปดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับอีกภพเรือนหนึ่งครับ จะเป็นเรือนการงานนะครับเราจะเรียกว่ากัมมะนะครับที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่25นะเวลา 23:30 น.อันนี้เรื่องงานโดดเด่นมากนะเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นเกษตราธิบดีนะกัมมะก็แปลว่างาน เกษตรก็แปลว่ามั่นคงก็แสดงว่าเป็นช่วงที่นะครับงานเนี่ยเสถียรงานอยู่ตัวนะครับงานมีความมั่นคง นะครับถูกอกถูกใจแล้วก็เรื่องของงานเนี่ยนะครับทำให้ก่อเกิดนะครับในเรื่องของความพึงพอใจในลักษณะต่างๆเพราะดาวศุกร์เป็นดาวสุนทรียภาพนะครับเป็นดาวความรักของโลกเป็นดาวการเงินของโลกเมื่อดาวศุกร์กลับมาเป็นเกษตราธิบดีก็จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรนะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการงานและงานที่เกี่ยวเรื่องของความสวยความงานงานบริการงานที่ตอบโจทย์ความพึงพอใจจะโดดเด่นในช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกรก็ยินดีด้วยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งปุตตะก็แปลว่าความสดใสร่าเริงเหมือนกันปุตตะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานก็จะเป็นช่วงที่เราเนื้อหอมนะครับมีคนมาจีบในลักษณะให้ไปร่วมงานด้วยแล้วก็ให้ผลประโยชน์นะครับในสิ่งที่เราพึงพอใจนะครับอาจจะให้เงินเดือนมากขึ้นสวัสดิการมากขึ้นวันหยุดมากขึ้นหรือใกล้บ้านหรืออะไรก็ว่ากันไปนะมันจะเป็นช่วงที่เราได้รับข้อเสนอเกี่ยวเรื่องงานค่อนข้างจะดีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่นโยบายของบริษัทด้วยนะครับนะบางคนนโยบายของมาในช่วงนี้พอดีนะครับเราก็จะแจ็คพอตตรงนี้พอดีเลยเพราะคำว่าปุตตะเนี่ยมันแปลว่าความสดใสร่าเริง ด้วยนะครับหรือความพึงพอใจ พอไปอยู่ในเรือนนะครับการงานและเป็นเกษตรเนี่ยช่วงนี้ก็ส่งผลให้ชาวราศีมังกรนะครับพึงพอใจกับบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นนะครับรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีนะและไม่มีดาวอะไรมาตัดทอนนะแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกิณีมันก็จะตรงข้าม นะงานก็จะมีปัญหามันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นบุตรบริวารลูกน้องก็จะทำปัญหาเรื่องงานให้นะมันต้องแยกกันนะครับนะหลังจากนั้นนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีตุล 1-6 เนี่ยเข้าเทสาตีถึงเป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะครับนะอยู่ไม่ติดที่7ถึง17เข้าเทวีฤกษ์ฤกษ์นางพญานะครับอันนี้ถือว่าดีนะ18ถึง25ในเพชฌฆาตฤกษ์ตัดสินใจ จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องงานจะเป็นในวันที่12ถึงวันที่14เข้านวังพิครุฑช่วงนั้นก็นะครับไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรที่มันหนักๆหรือมันเสี่ยงนะครับจุดให้คุณจะเป็นในวันที่15จนถึงวันที่17เราจะเข้านวังปูเอทำอะไรช่วงนั้นถือว่าเฮงถือว่าปังถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นก็ทำการยกย้ายราศีเป็นอสีติธาตุอยู่กับดาวพุธเลย นะคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำเป็นอสีติธาตุเลยนะครับถือว่าเฮงเลยและอยู่ในเรือนของลาภะด้วยส่งผลให้ชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีโชคมีลาภมีโอกาสนะครับในลักษณะต่างๆนะและดาวลาภะกับดาวปุตตะเล็งเรือนกันลักษณะประมาณนี้ก็นะครับจะส่งผลให้ชาวราศีมังกรเนี่ยเก่งเลขนะครับมงคลต่างๆแม่นนะครับในช่วงนี้แล้วก็บางคนก็ฝันแม่นนะอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ จะเป็นช่วงที่ เจ้าที่เจ้าทางก็ช่วยด้วยนะครับแล้วก็จะมีเซนส์ในการพยากรณ์ ความฝัน <laughs> ได้โดยง่ายนะครับก็เป็นอิทธิพลของดาวพระศุกร์นะครับที่ย้ายเข้าไปในวันที่26นะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 6:45 น. 26ถึง28เพชฌฆาตฤกษ์ตัดสินใจ29ถึง3เบ็ดเข้าราชาฤกษ์นะครับก็จะเป็นช่วงที่ ชาวราศีมังกรเป็นคนมีโอกาสมากที่สุดใน12ราศีนะถ้าเกี่ยวเรื่องของโอกาสในลักษณะต่างๆโชคลาภอะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวได้อสีติธาตุนะเป็นธาตุที่เข้มแข็งนะครับนะก็นะครับยินดีด้วยนะครับเอาละนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องนะครับกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเก่งก้าวดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ